โรงเรียนโพนงามศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลขนาดใหญ่ ประเภทสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบ หมู่ แปด ตำบลโพนงาม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร มีเนื้อที่ สี่สิบสอง ไร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ปัจจุบันมีข้าราชการครู ห้าสิบสาม คน และบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน มีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน ปัจจุบันบริหารการจัดการศึกษาโดย นายธนกรแก้วบัวสา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสุทธินันท์กุลภา รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางเพ็ญนิภาสำรองพันธ์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางอ่อนอุสาพินิจมนตรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายสมานมิตรคิดโสดา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายเนียรภัยคิดโสดา ผู้ช่วยผู้อำนวยการกลุ่มกิจการนักเรียน โรงเรียนโพนงามศึกษา จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษา เทียบเคียงมาตรฐานสากล ผู้เรียนมีศักยภาพเป็นพลโลก และมีทักษะชีวิต ด้วยนวัตกรรม แคส โมเดล ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ดังนี้ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับรางวัลชมเชย โครงการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษาเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดกลาง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัล โรงเรียนพัฒนานวัตกรรม เพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่น และผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับยอดเยี่ยม และรางวัลโรงเรียนคุ้มครองเด็ก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลโรงเรียนต้นแบบทักษะคิด การเอาชีวิตรอดภัยบนท้องถนน จังหวัดสกลนคร และรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่หนึ่ง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ได้รับรางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี คิว เอ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ในก้าวต่อไป ชาวโพนงามศึกษาสร้างสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้เรียน โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วน เพื่อขับเคลื่อนวิสัยทัศน์ของโรงเรียนโพนงามศึกษา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนโพนงามศึกษา มุ่งจัดการศึกษา โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีทักษะชีวิตสู่มาตรฐานสากล โดยบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ด้วยนวัตกรรม แคส โมเดล โรงเรียนโพนงามศึกษา เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก